ไก่จ้า แมวจ้า วัวจ้า สวัสดี เอา อะไรอ่ะ ทำอะไร เอาหมูกระทะ ให้พ่อ
โอ้
ของกินเยอะแยะ
กินไม่ไหวหรอกเยอะก็เยอะบางทีไม่มีกันหนัก เอ๊ะ เดี๋ยวเครื่องล้ม จะมากินนมดิออกมาข้างนอกเนี่ย
แม่ลูก
ไหน
แม่ลูกเหรอเนี่ย ฮะ แม่ลูก <laughs> ถามจริง อันนี้อะไรพ่อลูก โอ้ยเธอ
ลูกมันสิมันไม่ดื้อตัวนี้ ลูกอีหลามันไม่ดื้อหรอก
เขาไม่มีแรงดันนะ เออ มาลูบดิ มาลูบ
อยากไปเข้าคอกไป
อ้วน
ไปเลยพ่อ ไป
อ้วน
หืม เอาออกมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย ไป เฮ้ย เดี๋ยวมา
จับ
แม่กับลูกดู
ลูกแดงนะ
เขา ลูกมันใหญ่แม่
เอา
เจ็บติด
แมว
มันจะกิน อันนี้มา ที่ตรงนี้
ดูอะไร
มันกินน้ำนมเยอะนะ
มันทำอะไรกันนะ
เก็บอีน่ามันจะหนีนม พอไม่ให้ลูกกินนมมันก็จะเก็บตรงนี้ตรงนี้ ไม่สู้ไม่ไหวเลย เยอะเยอะเยอะ
ไก่กระโตกกระโดก แมวโก๊กโก๊ก ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมฤทัยฟาร์มบ้านสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ